สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาแจกโค้ดส่วนลดของ Shopee นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเก็บได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้พวกคูปองพวกส่วนลดนะครับ อันแรกเป็นวันลดโหด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไม่อั้น ปังทุกดีลนะครับ นี่เหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะเพื่อนๆนะ เตรียมตัวเข้าไปเก็บโค้ดกันเลยนะครับ นี่มีอะไรบ้างนะครับ มีโค้ดส่งฟรี ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท สี่สิบ บาท ห้า บาท สิบ บาท เอาไว้ก่อนครับ ชั่วโมงนี้ลดไว้ก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ โอ้โห ลด เก้าเก้าเก้า ลดเพิ่ม หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อื้อหือ นี่ เก้าเก้าเก้า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โค้ดส่วนลดนะครับ ส่งฟรีทั้งแอปนะฮะ อื้อหือ คอย คืนคอยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนลดจาก partner นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ เข้าไปสมัครบัตรเครดิต แล้วก็กรอกส่วนลดของบัตรเครดิตได้นะครับ เขาจะมีร่วมรายการนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรเครดิตก็ผมมีลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็กรอกรายชื่อนะครับ ส่งเรื่องไปสมัครบัตรเครดิตได้นะ ผมมีกรุงศรีกับ ktc นะครับ ที่เป็นพันธมิตรของผมนะครับ นี่ก็จะมีโค้ดนะครับ ใครใช้อยู่ก็เก็บได้เลยครับ ใครใช้แบรนด์ไหนนะครับ สุดๆไปเลยนะฮะ ผมมี Citi ด้วยนะครับ อ่า Citi แล้วก็กรุงศรี uob นะครับ อ่า ttb ด้วยนะครับ สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมแปะให้นะครับ โอ้โห คูปองตรงนี้เยอะมากเลยอะ เยอะมากเลยอะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห เก็บเลยครับ ทุกคนรีบไปเก็บไว้นะครับ แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ สินค้า แล้วก็เที่ยงคืนนะ ก็จ่ายตังค์ได้เลยครับ กรอกโค้ดจ่ายตังค์จบนะครับ ได้ของ อ่ะ มีอะไรอีกนะครับ เต็มไปหมดเลยดูดิ ยาวมากอะ ยาวมากอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถ อ่า ตามแบรนด์และ ตามสินค้าที่เขาจัดมาแล้ว มี flash sale ด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ย ผมเลื่อนจนเน็ตมันเปิดตามไม่ทันนะ <laughs> โอ้โห โปรราคาเริ่มต้นหนึ่งบาทก็มีอ่ะ เอาดิ อืม เป็นวันช้อปปิ้งแห่งชาติจริงๆเนาะ วันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ย โอ้โห นี่ลดหนึ่งร้อย อื้อหือ บ้าบอ อ่ะ มีอีกอันนึงครับ นี่เยอะมากนะเนี่ย เลื่อนไปตั้งเยอะยังไม่สุดเลยปะ อ่ะ สุดแล้ว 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 อ่ะ มีอีกอันนึงครับ นี่ Shopee นะครับ เก้า บาท เก้า บาทนะครับ เริ่มต้น เก้า บาทนะครับ นี่ นี่ก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับ มี flash sale เริ่มต้น เก้า บาท สินค้าแบรนด์แท้นะครับ ราคาไม่เกิน เก้าสิบเก้า ก็มีนะครับ เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สาม สามร้อยเก้าสิบเก้า เออ แยกไว้แบบนี้ก็ดีนะ เก็บปลายทาง สินค้าขายดี แนะนำ โอ้ย อยากมี ถ้าใครไม่มีเงินสดก็บัตรเครดิตครับ อ่า บัตรเครดิตก็สมัครได้ที่ลิงก์ผมนะครับ นี่ มันจะแยกแบรนด์แยกหมวดหมู่ไว้ให้ครับ เพื่อนๆก็ไล่เลยครับ อยากได้อะไรก็ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ วันที่เก้าค่อยไปจ่ายตังค์ครับ ค่อยใช้โค้ดนะครับ เยอะมากอะทุกคน อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ของ Shopee นะครับ ผมหาได้มาประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ลอง ลองดูนะครับ แล้วก็เข้าไปสั่งเข้าไปใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็สามารถสนับสนุนช่องของผมได้เพียงแค่กดลิงก์นะครับ พันธมิตรด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ หรือว่าสมัครบัตรเครดิตสินเชื่ออะไรก็มีนะครับ แล้วผมก็ได้ค่าขนมด้วยครับ ห้าบาท สิบบาทเอาหมดนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วก็ไอ้ลิงก์ Shopee นี่เดี๋ยวแปะให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัว กดเข้าไปเก็บคูปองได้เลยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ